อ้าวสวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอรถ สองเพลาครับ เป็นอีแตน มาจอดอยู่ซื้อของอยู่ รถสวยๆเลยครับนะ อันนี้ต่อเป็นสองเพลาเจ้าของรถอยู่ไหนเจ้าของรถ โอ้โห เป็นเครื่องยนต์ด้วยนะครับเจ้าเจ้าของพี่มาดูรถหน่อย รถสองเพลาครับไม่เคยเห็นเลยครับ
ใช่ไหม
ฮะ
เจอนะคือสุดท้ายใช่ไหม
<laughs> พี่ต่อที่ไหนเนี่ย ต่อเองบ่
ต่อเองครับ
มัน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 สองเพลายังไงครับเนี่ย เอาไว้ใช้บรรทุกอะไรไม้บ่ โอ้สวยเลย ต่อ ช่างที่ไหนหรือว่าต่อเองเลย
ต่อเองครับ
ต่อเองมันมันขับเคลื่อนเฉพาะล้อล้อไหนพี่
ขับเคลื่อนเฉพาะตอนหน้า
ล้อหน้าใช่ไหม
ล้อหลังรับน้ำหนัก
อ๋อ
เวลากดน้ำหนักมันจะรับน้ำหนัก
เวลารับน้ำหนักใช่ไหม เป็นเป็นเครื่องอะไรพี่คูโบต้าหรือว่าเครื่องยนต์เนี่ย
เครื่องของอีซูครับ
เครื่องมิซู
อีซูอีซู
อ๋ออิซู กี่สูบวะ
สี่สูบ
สี่สูบสี่สูบครับ แรงไหมพี่แรงไหม
ก็ปกติครับเหมือนรถกระบะนะครับ
<laughs> พอดีได้ถ่ายลง YouTube ให้ เอฟ ซี ได้ดูหน่อย
ครับครับ
นี่ โอ้บรรทุกข้าวด้วยไหมพี่
ข้าวก็บรรทุกครับบรรทุกทุกอย่างเลยครับ
บรรทุกข้าวด้วย ทุกอย่างเลยเนาะ
ทุกอย่าง
โอ้โหต้นทุนประมาณเท่าไหร่คันนี้
อืม
อันนี้คัน
เยอะนะครับ
คัน ใช้นานยังคันนี้เนี่ย
อันนี้ใช้มาสามปีแล้วครับ
สามปีโอ้โห แบบนี้รับน้ำหนักได้ประมาณกี่ตันครับเนี่ย
ได้ สี่ตันครึ่งได้
สี่ตันได้ครับโอ้โห ใช้สำหรับบรรทุกโดยเฉพาะเลยครับ อันนี้ออกแบบเองเลย โอ้โห เจ๋วเลยครับนะ นี่ โอเคพี่โอเคพี่ รถสองเพลาครับนะไว้บรรทุกหนักนะครับนะ ยังไงก็ฝาก เอฟ ซี ด้วยนะครับนี่เคยเจออยู่ครั้งหนึ่งนะไปแล้วครับ เออ โอ้เจ๋วเลยครับ เออเดี๋ยวจะจะทำใช้บ้างครับไปทำกับรถแห่ นะครับ